9. อันทสูตร ว่าด้วยบุคคลตาบอด 29 ภิกษุทั้งหลาย บุคคลสามจำพวกนี้มีปรากฏอยู่ในโลก บุคคลสามจำพวกไหนบ้าง คือ 1 บุคคลตาบอด 2 บุคคลตาเดียว 3 บุคคลสองตา บุคคลตาบอดเป็นอย่างไร คือบุคคลบางคนในโลกนี้ไม่มีในตา เป็นเหตุให้ได้โภคทรัพย์ที่ยังไม่ได้ หรือทำโภคทรัพย์ที่ได้แล้วให้เพิ่มพูน และเขาไม่มีในตาเป็นเครื่องรู้ธรรมที่เป็นกุศลและอกุศล รู้ธรรมที่มีโทษและไม่มีโทษ รู้ธรรมที่เลวและประณีต รู้ธรรมที่มีส่วนเปรียบด้วยธรรมฝ่ายดำและธรรมฝ่ายขาว นี้เรียกว่าบุคคลตาบอด บุคคลตาเดียวเป็นอย่างไร คือบุคคลบางคนในโลกนี้ มีในตาเป็นเหตุให้ได้โภคทรัพย์ที่ยังไม่ได้ หรือทำโภคทรัพย์ที่ได้แล้วให้เพิ่มพูน แต่เขาไม่มีในตาเป็นเครื่องรู้ธรรมที่เป็นกุศล และอกุศล รู้ธรรมที่มีโทษและไม่มีโทษ รู้ธรรมที่เลวและประณีต รู้ธรรมที่มีส่วนเปรียบด้วยธรรมฝ่ายดำและธรรมฝ่ายขาว นี้เรียกว่าบุคคลตาเดียว บุคคลสองตาเป็นอย่างไร คือบุคคลบางคนในโลกนี้ มีในตาเป็นเหตุให้ได้โภคทรัพย์ที่ยังไม่ได้ หรือทำโภคทรัพย์ที่ได้แล้วให้เพิ่มพูน และเขามีในตาเป็นเครื่องรู้ธรรมที่เป็นกุศล และอกุศล รู้ธรรมที่มีโทษ และไม่มีโทษ รู้ธรรมที่เลวและประณีต รู้ธรรมที่มีส่วนเปรียบด้วยธรรมฝ่ายดำและธรรมฝ่ายขาว นี้เรียกว่าบุคคลสองตา ภิกษุทั้งหลาย บุคคลสามจำพวกนี้แล มีปรากฏอยู่ในโลก โภคทรัพย์อย่างนั้นไม่มีแก่บุคคลตาบอด และบุคคลตาบอดย่อมไม่ทำบุญ โทษเคราะห์ย่อมมีแก่บุคคลตาบอด ผู้มีในตาเสียในโลกทั้งสอง ในกาลต่อมาเราได้กล่าวถึงบุคคลตาเดียวนี้ไว้ ก็บุคคลตาเดียวหมกมุ่นกับธรรม และอริยธรรม แสวงหาโภคทรัพย์ด้วยการคดโกงและการพูดเท็จ อันเป็นการลักขโมยทั้งสองอย่าง ก็มานพผู้เป็นกามโภคีบุคคล เป็นคนฉลาดที่รวบรวมโภคทรัพย์ เขาเป็นคนตาเดียวจากโลกนี้ไปสู่นรกย่อมเดือดร้อน ส่วนบุคคลสองตา เรากล่าวว่าเป็นบุคคลผู้ประเสริฐที่สุด เขาให้ทรัพย์แก่ตนได้มาด้วยความหมั่นเป็นทาน จากโภคทรัพย์ที่ตนหาได้โดยชอบธรรม มีความดำริประเสริฐ มีจิตใจไม่วอกแวก ย่อมเข้าถึงฐานะที่เจริญ ซึ่งไปแล้วไม่เศร้าโศก บุคคลควรเว้นให้ห่างไกลจากบุคคลตาบอด และบุคคลตาเดียว แต่บุคคลคบบุคคลสองตาที่ประเสริฐที่สุด อันทสูตรที่9จบ